เอาครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมชาวไทยกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมไททัน part ที่สามแล้วใช่ไหมใช่ไหมวะ เป็นการเป็น part สุดท้ายของเราแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาล่าไรเนอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ไปซื้อรีไวมาแต่โก้มันลืมเปลี่ยนตัวนั่นเอง มันโง่ไม่อยากออกเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไม่ได้ วันนี้เราต้องเคลียร์ wave จนไปถึง wave ยี่สิบห้าเลยนะครับอาโก้โชว์เสียงร้องกันไพเราะหน่อยสิ โอ้โหนั่นมันเสียงลิงสแหมของจริงเลยเว้ย หวังว่าทุกคนจะไม่แสบหูตายก่อนนะครับ โอเคเราจะเริ่มล่า เราจะเริ่มการอ่าแยกล่าไททันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ wave ไวๆนะครับ เพราะตอนนี้ wave หนึ่งอยู่เลยนะครับ ไป อะไรวะ เสียงอะไรชีบชีบชับชีบ อู้ มีคนยิงตด
มีคนลอยขึ้นไปด้วย
มีมีคนตดเลือด วันนี้กูไม่มีทางล่าพี่ได้หรอก เพราะพี่อะเก่งกาจเออ
ก็เหี้ยได้ นี่อุตส่าห์ซื้ออุปกรณ์มาแม่งมีแต่รีวายหา
น่าเกลียดชิบหายเลย ที่ผมไม่ใช้อุปกรณ์อันที่อันสุดท้ายอันอ่าสีเหลืองอันหมื่นหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะกาก ก็เลยมาเสียใส่สีดำนะเพราะมันเท่ด้วยนะครับ ก็เลย มันเข้ากับชุดดีเฮ้ย อะอะ ตายแล้ว
ผมมีไมค์กลให้ดู
อะไร ไหนโชว์ดิอะ เอาหาย
ลอยบนฟ้าเลย
<laughs> ดีดเลยโก้โก้ยืด ยืดยืดไปเลย
แม่งลอยลอยแล้วลงกลับมาไม่ได้
เอาเอาหมุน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  เอาโก้ เอาเอา อะไรวะวันนี้จะถึงเวฟยี่สิบห้าไหมเนี่ย
มันคือมายากลแม่สามารถฆ่าได้ทันและรัวเลย
ไม่ ไม่มีการกรนเลยเว้ยโก้มายาเกะ โอเคครับเราขออนุญาตฆ่าไททันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอถึงเวฟยี่สิบสี่เดี๋ยวเราจะอัดมาครับตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดไว้ก่อน นะครับน่าจะได้แบบอ่า ฆ่าได้แบบชิวๆไงไม่ต้องมาพูดนะครับโอเคขออนุญาตตัดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน
มีลอย ลอยลงไปในอากาศที่มีแต่เธอ
<coughs> ตอนนี้นะครับก็ wave อ่ายี่สิบสองแล้วนะครับเราก็ได้ทำการ เล่นมาจน wave ยี่สิบสองครับตอนนี้ก็อ่าไรเนอร์เกือบจะเกิดแล้วนะครับ wave ยี่สิบห้านั่นเองอีกสอง wave นะครับเออเดี๋ยวขออนุญาต เร่งความเร็วแม่งเลยนะครับจะได้ไวๆหน่อยนะครับโอเคไป ลุยต่อเลยใช่ไหมโก้ โอ้โหแม่ง สู้มาจนโดนไททันจะสวยตูดละไปเถอะเร่งความเร็วเถอะ
ตายตรงแบบตาย
เฮ้ ตอนนี้ครับก็
โอเค
wave ยี่สิบสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณอีก โอเค
ไม่เอาอีกแล้วโอ้ยแม่งคนตีนไอ้เหี้ยคนตีนไอ้สัตว์หัวรอดเลย
อ่าทำไมโดนล้านเลย
ไอ้สัตว์ ไปละไปไข่ตัวนึงละ โอ้ยยังมันจะฆ่าไปฆ่าเอาเอาไอ้เอาไอ้เอาเอาไอ้ประดิษฐ์แล้วกันเนี่ยได้ละ โอเคตังได้มาละตังตังได้มาละพันหนึ่ง
ก๊อต ก๊อต ก๊อตเอเนลหรือเปล่า เฮ้ยโก้ตัวสุดท้ายแล้วเว้ย โอ้จะได้สู้กับไรเนอร์สักทีแม่งเป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยเว้ย ตอนนี้ก็สิบโมงสามสิบหกแล้วนะ เราก็เล่นมาตั้งแต่เก้าโมงนะพี่จำได้ อู้ ไอตัวสุดท้ายมันคือปลาคากันว่าเอ้ยรออย่างวะนี่ เอาตายยังไรเนอร์ตายยัง
เฮ้ย แกหมดแกหมดอ่ะ
อยู่สายวะไรเนอร์โอ้โห
แกหมด
โอ้โหอุ้ย หมุน หมุน
แกหมดแกหมดเลยแกหมด
หมุน อุ้ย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 แม่งเถื่อนมากไรเนอร์โคตรเถื่อนเลยทำไมตัวมันลุงพลังจังเลยวะ โอ้โหแม่งไม่เข้าเลยมันต้องตีกี่ทีวะ เออแม่ง ถึงชิบหาย
ไอ้โดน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 อยู่โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่เออ
เฮ้ยเฮ้ยพี่คาละพี่คาไปละ
บางชิบหายแก
อะไรวะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกนี่ยังหิวกว่าไหม
เฮ้ย เอวาซากันไนโอ้โหเนี่ย ยูยูอาร์แฮกเกอร์เฮ้ยมันว่าพี่แฮกเวอร์โก้
เออ
มันว่าพี่แฮกว่ะ มันบอกว่า what the fuck you are hacker คุณเป็นแฮกเกอร์โอ้วอเตอร์โอ้แฮกอะไรมี
อืม
hack damage ด้วย โอ้น่าลองเหมือนกันนะ
คุณประดิษฐ์
hack damage
มาแล้วโอ
กูเอาอะไรมาด้วยนะนะเฮ้ย
้ เอาเอาของปิดคลิปเลยไง
เอาครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมเป็นคลิปแรกก็ฝากกด subscribe ใครที่เข้ามารับชมเป็นคลิปสุดท้ายก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยละกันนะครับแล้วก็ ก็ไม่มี part ต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าหมดแล้วว่าหมดคอนเทนต์กับเกมนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นครับแล้วก็ โก้โก้เขากำลังมีมีมีคอมนะครับกำลังมีคอมนะวันประมาณวันที่สิบวันที่ยี่สิบวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเล่นเกมอ่า Attack on Titan Triple Game ในคอมนะครับซึ่งก็ต้องสอนนานหน่อยนะเพราะว่าเขาเป็นสมองลิงนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายจ้า